แล้วก็เกิดความฝันประมาณว่าเนี่ยวันหนึ่งมนุษย์เราจะไปสู่การหลอมรวมเข้ากับ
ครับ
AI มันถึงมีปรัชญาอย่างนี้เลยนะครับ
อื ม ครับ
ในแวดวงของปรัชญามีจริงๆซึ่งมันเป็นปรัชญาที่เราเรียกกันว่า
อืมครับ
transhumanism อันนี้ผมอาจจะเสริมในแง่ของปรัชญาซึ่งมันก็ถูกอย่างที่คุณอินยัตบอกว่ามันเป็นประเด็นทางปรัชญา
ครับ อืมอืม
ซึ่งแต่ว่าที่มันวุ่นวาย มันก็ตรงที่ว่าคนน่ะไม่เข้าใจตั้งแต่แรกว่ามันเป็นปรัชญา
แยกไม่ออกอะนะครับอืม
ไอ้ตรงเนี้ยมันสร้างความวุ่นวายมากโดยเฉพาะสาธารณชนอ่ะ คือคนใน field อ่ะส่วนมากนะเวลาที่ผมได้เห็นคนใน field เขาพูดอ่ะส่วนใหญ่เขาจะรู้กันอยู่แล้วว่าประเด็นนี้เป็นปรัชญาประเด็นนี้เป็นงานจริงๆที่เกิดนะ
อืม อืม อืม
อะไรมันเป็น over simplify หรือว่าการเล่าเกินจริง
ครับอืมใช่ใช่ใช่
คือคนในแวดวงส่วนใหญ่จะรู้กันแต่สิ่งที่มันเป็นปัญหาส่วนมากจะเป็นกับเวลาที่สาธารณชน เสพสื่อโดยเฉพาะคนทำสื่อมักจะโอเวอร์
อืม
เกินไปเกี่ยวกับเรื่องนั้นๆอ่ะ
เหมือน clickbait นะครับบางที
ใช่
ต้องการคนเข้าไปดู
ใช่แล้วคนก็จะ <coughs> ฮือฮา
อืม
อยู่ตลอดทุกปีทุกปีว่ามันเฮ้ยมันจะอะไรสักที
อืมครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนอย่างเช่นอะไร ในบทความ BBC National Geographic อะไรก็ตามแต่เขาก็พยายามจะ เขาเรียกอะไรนะ อัปเดตงานวิจัยพร้อมกับพยายามจะนำเสนอทางปรัชญาแบบเนียนๆกลายเป็นมนุษย์กลายเป็นพวกเหนือมนุษย์ขึ้นมาได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมอืมครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นปรัชญาหนึ่ง